เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการในคอสแคสต์นี้นะครับผมอยู่กับผม Xcrosz อะไรกันกลุ่มกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ The Sims สี่ นะครับ อยู่กับโทมิยะคินโมจิและเลบรองมองเบอร์ yes วันนี้นะครับแต่ที่เราสัญญากันไว้นะก็คือเราจะมาจัดการร้านค้ากัน ต้องดูก่อนว่าร้านขายเสื้อผ้าของเราเนี่ยเราจะขายอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือเสื้อผ้าที่เป็นเซตแบบนี้นะครับจุดที่สองนะครับเสื้อผ้าที่เราจะขายก็คือเสื้อผ้าที่อยู่ในหุ่นโชว์เนี้ยนะครับเนื่องจากว่าหุ่นโชว์เนี่ยถ้าวางไว้เฉยๆคงไม่มีใครซื้อคงไม่มีใครมาแบกหุ่นกลับบ้าน เราก็จะต้องมาจัดการ สร้างเสื้อผ้าที่เราจะขายก่อน ซึ่งเราสามารถ create ได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ แต่เนื่องจากความขี้เกียจของ xcrosz ครับ เราจะทำการ random ไปเลยครับ ซึ่งเราสามารถเลือก random ได้ จะเป็นชุดแบบว่าชุดออกงาน ชุดปาร์ตี้ ชุดว่ายน้ำ ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าเราใช้ชุดแบบ everyday ชุดแบบใส่อยู่บ้านทั่วไปนะ เราก็จะให้เนี่ยแหละครับ มองเบลอมาจัดการ อ่า อีเด็กนี่ใส่หมวกด้วยโคตรโหด แล้ว โทโมยะยังอาบน้ำอยู่นะครับ ปล่อยไป ก็ร้านเราก็จะขายแบบว่าเสื้อผ้าที่ใส่ได้ everyday ทั่วไปนะครับเพราะว่าความสวยเนี่ยในเกม The Sims เนี่ยมันไม่สนใจกันอยู่แล้ว แค่สนว่ามึงขายถูกขายแพงแค่นั้นแหละ โอเค เราจะมา set store price เราจะสามารถเซตของขายในร้านทั้งหมดได้นะครับ ก็คือราคาเนี่ยเราสามารถตั้งได้เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากต้นทุนที่เรามีนะครับ หรือว่าจะขายแพงขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดขายแพงมากเกินไปเนี่ยร้านเราก็จะแบบว่าถูก discredit ได้ คนก็จะไม่เข้ามาซื้อ เราก็จะตั้งเป็น normal นั่นก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนนั่นเองนะครับ ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไป โอเค อ่ะเรามากอดกันเฉยเลย เฮ้ย มึงยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะเว้ย แหมอย่าเพิ่งรีบดิ กินโมจิใจเย็น โอเค มองเบลอ เดี๋ยวเราจะทำการ เราจะยังไม่ Open Store เราจะทำการ ตั้งก่อนนะครับว่า เอ้ย มึงจุ๊บกันแล้วเหรอ อะไรวะ นี่กูยังไม่ได้ ให้มึงจีบกันเลยนะเนี่ย โอ้นี่เราร้อน ไฟแรง อ้าว มึงไปไหนอะ อ้าว อ้าว อ้าว
Bomkaro Musti.
อ้าว มันไปไหนวะ มันไปไหนเนี่ย กลับบ้านเหรอ ไม่ใช่ จะกลับ มันมามุงดูอะไรกันวะเนี่ย กลับมานี่ก่อน เดี๋ยวเพิ่งไปคุยกับคนอื่น แหม กลับมาเปิดร้านก่อนเว้ย นี่กี่โมงแล้ว สิบโมงยังไม่ได้เปิดร้านเลย เอาละครับ เราจะมาเซตของที่จะขายในนี้กันว่าเราจะขายอะไรบ้าง เปิดร้านแม่งเลยครับ โอเค เราจะ set for sale กันนะครับ วิธีการที่แบบว่าจะตั้งค่าของที่จะขายเนี่ย ก็คือเราสามารถคลิกแล้วก็ set for sale set for sale อย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็คือไอ้พวกเนี้ยคือขาย ส่วนอันเนี้ยไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันขายอยู่แล้ว น้ำหอมนี่เราก็ขายด้วย set for sale set for sale ไอ้ทิชชู่ไม่ขาย set for sale มึงอย่าเพิ่งจูจีดูดีกันตอนนี้ได้ไหมออกไปรับลูกค้าก่อน เมื่อมีลูกค้าเข้าร้านนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกเลยนั่นก็คือ greet customer นั่นก็คือต้อนรับลูกค้านั่นเองนะครับต้องต้อนรับให้ครบทุกคนด้วยนะ เอ๊สวัสดีสู้ๆในภาษาซิมแปลว่าสวัสดีครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาร้านแล้วนะครับ ร้านเราอยู่ดีๆก็ดังเฉยเลยนะครับ ตามหลักความเป็นจริงคือต้องไม่มีคนเข้าร้านดิวะ นี่พอเปิดร้านปุ๊บแม่งเข้ามากันบึ้มๆเลย คุณสังเกตหลอดข้างบนไหมครับ หลอดข้างบนเนี่ยเป็นหลอดที่จะบอกว่าลูกค้าจะซื้อของเราหรือเปล่านะครับ นี่คือหลอดการตัดสินใจนั่นเอง ถ้าเกิดว่าหลอดเต็มปุ๊บลูกค้าเขาจะตัดสินใจซื้อทันทีแล้วเราก็ต้องคิดเงินกับลูกค้านะครับ ในภาคนี้เนี่ยจะไม่เหมือนภาคสองอย่างหนึ่งก็คือ การคิดเงินของลูกค้าเนี่ยมันจะทันสมัยมากขึ้น เพราะในภาคสองเนี่ยก็คือจะต้องมายืนที่เคาน์เตอร์เพื่อที่จะคิดเงินใช่ไหมฮะแต่ว่าในภาคนี้เนี่ยสามารถใช้โทรศัพท์หรือใช้แท็บเล็ตในการคิดเงินได้เลยนั่นเอง ถ้าอยากให้หลอดการตัดสินใจเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วๆครับสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือตอบคำถามของลูกค้าครับไม่ว่าลูกค้าจะถามอะไรมาเราก็จะต้องตอบกลับไปนั่นเองนะครับเป็นการต้อนรับลูกค้าอีกทางหนึ่งนั่นเองนะไอ้เครื่องหมายสัญลักษณ์ที่มีเครื่องเนี่ยคล้ายๆเครื่องคิดเงินเนี่ยเรากดไปเลยครับจะทำให้การตัดสินใจเนี่ยเพิ่มเร็วมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดว่าหลอดมันหายไปก็แสดงว่าลูกค้าคนนั้นไม่ซื้อนั่นเอง ยิ่งคุยเยอะหลอดก็จะยิ่งขึ้นเร็วนั่นเอง ทีนี้เราก็รอครับ รอว่าลูกค้าจะซื้อหรือเปล่า เพราะตอนนี้ลูกค้าก็แบบว่ากำลังดูของอยู่ อย่างผู้หญิงคนนี้หลอดไม่คืบหน้าเลยก็มีแรงจูงใจในการซื้อต่ำมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ มองเบลอมาต้อนรับลูกค้าคนนี้ก่อนนะครับ เลิกคุย เลิกคุยเรื่องไร้สาระเดี๋ยวต้องต้อนรับลูกค้า นี่ ถ้าเกิดเห็นว่าซิมเนี่ยกระโดดหมุนๆไม่ได้เต้นบัลเล่แต่อย่างใดนะครับ ก็คือเขากำลังลองเสื้อผ้าอยู่นั่นเอง ในเดอะซิมนี้การเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยไม่ต้องไปที่ตู้เสื้อผ้านะครับ แค่เต้นบัลเล่รอบหนึ่งเสื้อผ้าก็เปลี่ยนแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรอัจฉริยะเลยครับ และในเวลาที่เราทำการค้าขายเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ perk point มาด้วยนะครับ perk point เนี่ยเราสามารถเอามาซื้อของพวกนี้ได้ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อการเล่นในธุรกิจหรรษาด้วยนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอัพอันนี้นะครับ ก็จะทำให้เราคิดเงินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็จะมีระดับตั้งแต่ large ก็คือแบบว่าใหญ่สุด small ก็คือเล็กอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับ นี่ดูเราสามารถเอามาซื้อพวกนี้ได้นะครับ ก็มีหลาย perk หลาย skill อะครับ แล้วแต่เราจะอัพ เดี๋ยวเรามาอธิบายทีละอันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ
Ropando.
ตอนนี้เราจะต้อง
Samzo.
อ่าต้อนรับลูกค้าแล้วก็ขายให้ออกก่อนไม่งั้นไม่มีเงินกินแน่นอน ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กำไรอะไรเลยครับ ดูจากขวาล่าง item sold คือจำนวนของที่เราขายออกไปได้ซึ่งศูนย์ชิ้นตอนนี้ยังไม่มีใครตัดสินใจซื้ออะไร มองเบลอเราจะแบบว่าต้องต้อนรับลูกค้าทุกคนนะครับ ต้องคุยต้องทำทุกอย่าง ตอนนี้เราก็จะกอเวลาให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครตัดสินใจซื้ออะไรเลยขี้เกียจรอนานอ่าถ้าเกิดหลอดหายไปอย่างนี้แสดงว่าเขาไม่ซื้อแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้ครับ เป็นรูปตะกร้ารถเข็นแบบนี้ หมายความว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อแล้ว เราก็ต้องให้ตัวละครใดตัวละครนึงเนี่ยมาคิดเงินโดยการกดไปที่ลูกค้านะครับ แล้วก็กดที่ ring up customer นั่นก็คือคิดเงินนั่นเอง ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องให้ซิมเนี่ยเลิกทำอย่างอื่นแล้วก็คิดตังค์ได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขายืนรอนานเกินไปเนี่ย เขาก็จะหงุดหงิดแล้วก็ไม่ซื้อของเราแล้วนะเขาก็จะเดินออกไปแบบมึงคิดเงินช้าขี้เกียจซื้อแล้วไปซื้อร้านอื่นก็ได้อะไรเงี้ยในเมื่อเรามีสองคนเนี่ยเราก็จะต้องให้ทั้งสองคนเนี่ยช่วยกันคิดเงินนะครับถ้าเกิดว่าเราคิดเงินแค่คนเดียวเนี่ยอย่างกินโมจิคิดเงินของคนนี้อยู่คนนี้ก็รอนานใช่ไหมล่ะเขาก็จะไม่ซื้อของเราแล้วนะครับจะสังเกตว่าเขาจะหยิบแท็บเล็ตออกมาแบบนี้ซึ่งหมายความว่าเขากำลังคิดเงินอยู่นะครับซึ่งเป็นระบบอัจฉริยะมากนะเขาจะใช้แบบว่าแท็บเล็ตในการคิดเงิน อ่า ในกรณีที่ขายของออกแล้วนะครับเราก็จะมาดูที่ตรงนี้ครับ item sold ก็คือขายออกแล้วหนึ่งชิ้นและของที่ขายออกแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นก็คือของหมดสต็อกนั่นเองคนที่ซื้อเนี่ยเสื้อผ้าเขาใส่ไปแล้วเดินออกไปเลย เสื้อผงเสื้อผ้านี้ไม่ซักไม่สนใจแล้วคือแบบกูใส่แล้วเดินออกไปเลยเฉยเลยตอนนี้โทโมยะไปทำอะไรครับโทโมยะไปเข้าห้องน้ำครับโอเค และเสื้อผ้าของผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะขายออกไปแล้วนะครับ เด็กดูเหมือนจะซื้ออ๋อไม่ใช่ซื้อเสื้อผ้าครับซื้อน้ำหอมที่เราวางอยู่นะครับเด็กก็ซื้อน้ำหอมออกไปแล้วนั่นเองตอนนี้เราก็ ในเมื่อไม่มีหลอดตัดสินใจเนี่ยเราก็จะต้องอ่าพูดให้เขาซื้อให้ได้โดยการคุยเข้าไปเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ใครใครวะโอ้โหรอยสักอย่างกับพี่ตูนบอดี้สแลม เขามาตัดสินใจแล้วครับเขาเดินเข้ามาดูของร้านเราแล้วครับเอ้ยโทโมยะมารับลูกค้ามึงเข้าไปทำอะไรนะเฮ้ยมารับลูกค้าเร็วๆเร็ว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 ออกมารับลูกค้าปิดทีวีไปเปลืองไฟ มีซิมสองคนก็ดีอย่างเงี้ยแหละครับก็คือช่วยกันทำงานนะช่วยกันคิดเงินช่วยกันต้อนรับลูกค้าเลยจะต้องคุยเข้าไปเลิกคุยเลิกคุยเรื่องไร้สาระและตอบคำถามลูกค้าก็ต้องรอเวลาผ่านไปนะครับรอดูว่าลูกค้าเขาจะตัดสินใจซื้อหรือเปล่ายิ่งเราทำงานมากเท่าไหร่ perk point เราก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างที่ผมบอกนั่นเองนี่มึงมายืนคุยกันหรือมึงมาซื้อของวะเนี่ยตอนนี้โทโมยะรู้สึกว่ากำลังสนุกนะครับเพราะว่าโทโมยะเนี่ยมีนิสัยที่แบบว่าอยากจะรวยเพราะงั้นการทำธุรกิจเนี่ยโทโมยะก็จะแบบรู้สึกว่า ตัวเองแบบลันลามากสนุกกับการทำธุรกิจสนุกกับการขายของตอนนี้ ดูเหมือนว่าเลอบรองจะปวดขี้แต่ยังไม่ไปนะครับผู้หญิงคนนี้เขาตัดสินใจจะซื้อแล้วเฮ้ยแล้วโทโมยะมึงไปไหนเนี่ยมึงอย่าเพิ่งดูทีวีอย่าทำอย่างอื่นได้ไหมมึงไปคุยกับลูกค้าให้เขาซื้อของเราได้ไหมจะได้รวยๆมาไงมองเบลอ คุยคุยเข้าไปครับผู้หญิงคนนี้เขาใกล้จะซื้อแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง เลยต้องแบ่งหน้าที่กันผู้ชายหนึ่งคนคิดเงินอีกคนนึงก็ต้องพูดโน้มน้าวให้ลูกค้าซื้อของให้ได้นะครับ เราจะได้รวยๆกัน ตอบคำถามลูกค้าซะ นี่ answer question ตัดสินใจกันนานเหลือเกินนี่มึงตัดสินใจอะไรกันนักหนาวะซื้อของไม่ได้เลือกผัวไปแต่งงานนี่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 เขาซื้อแล้วครับเขาได้ผัวเอ้ยไม่ใช่ได้ของที่ต้องการแล้วนะครับโอเคเราเลิกคุยแล้วก็ไปคิดเงินได้แล้วครับ ถึงเวลาคิดเงินแล้วจ้าไปคิดเงินเดี๋ยวนี้ทีนี้เราก็คิดเงินลูกค้าได้สองคนแล้วหรือผู้ชายคนนี้มันมาปนเปี้ยอะไรตรงเคาน์เตอร์กูวะฮะมึงจะขโมยของกูหรือเปล่าซึ่งการคิดเงินเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเนื่องจากว่าสองคนนี้เนี่ย ยังไม่โปรยังไม่เก่งในการคิดเงินคือแบบว่าคณิตคิดเร็วยังไม่ดีมากก็ต้องใช้เวลาซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าคนตัดสินใจที่จะซื้อสามคนแต่ว่าคนคิดเงินมีแค่สองคนครับซึ่งเป็นอะไรที่ลำบากมากแน่นอนครับว่าเราสามารถจ้างพนักงานเพิ่มหรือจ้างลูกจ้างมาดูแลในร้านเพิ่มได้นั่นเองครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายกันอีกทีหลังจากปิดร้านแล้วนะครับเราจะต้องทำให้วันนี้มันผ่านพ้นไปก่อนโอเค คิดเงินให้ผู้ชายคิดเงินแล้วก็ให้เลอบรองไปขี้ซะไปไปขี้ไป
Dag dag.
ไปเลย อย่ามายืนบิดองบิดเอวอะไรแถวนี้
Sabo. Moist.
นะครับลูกค้าสองคนนี้เขาก็ซื้อของไปแล้วเขาก็เดินออกไปแล้วตอนนี้ลูกค้าวะลูกค้าเปล่าอ่าลูกค้าจริงด้วยครับ ลูกค้าจริงด้วยครับ customer ครับเดินบิดตูดเข้ามาแล้ว นี่ลูกค้าเปล่าลูกค้าอีกแล้วเหรอทำไมร้านกูขายดีจังวะ ยังไม่ได้โฆษณายังไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกดีนะฮะเอ้ยหวัดดีลุงซื้อของไหม โหลุงหนวด แน่ของที่เราขายอยู่ตอนนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นนะครับเฮ้ยน้ำหอมนี่ มันเข้าไปอยู่ในหลืบไม่ได้กดขายโอเคกดขายเซ็ตขายแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราต้อนรับลูกค้าก่อนเข้ามาดิ เข้ามาดูร้านผมก่อนแล้วเขาก็ซื้อเสื้อผ้าเราไปแล้วนะครับผู้หญิงคนนี้ล่ะ ไปต้อนรับลูกค้าก่อนเอ้ยเลอบรอง ออกมา ออกมาต้อนรับลูกค้ามึงอย่าเพิ่งทำนู่นทำนี่โอ้นี่ก็เห็นแกกินยังเลยออกไปรับลูกค้า โอ้โห แม่คุณมึงกินไปด้วยทำงานไปด้วยโอ้โหมารยาทสามจริงๆอีมองเบลยดูครับ ดูเขาทำ ดูเขาทำกับลูกค้า คืออารมณ์แบบว่าคือกูจะกินนะทำไมจะซื้อก็ซื้อไปคือกูจะกินกูมีหน้าที่แค่แบบว่าคิดเงินเท่านั้นไม่ซื้อเรื่องมึง
Hongi
ไม่ได้นะครับทำแบบนี้ไม่ได้ตอนนี้ดูเหมือนว่าโทโมยะจะเริ่มหิวแล้วแต่ก็ไม่มากครับยังยังไหวอยู่ซึ่งร้านเราก็เปิดตั้งแต่ประมาณเที่ยงตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราปิดร้านนะอีกสักพัก นะครับเดี๋ยวถึงเวลาปิดร้านซึ่งวันนี้เราก็ขายได้เจ็ดร้อยสี่สิบห้า
Oh no.
ก็ถือว่ากำไรและ
New
เดี๋ยวเราค่อยมาคิดเรื่องต้นทุนในการ restock เพราะว่าของพวกนี้เวลาหมดแล้วเราก็ต้อง restock ด้วยเช่นกันนั่นเองนะเอ้ยโทโมยะ
Dag dag.
ผมว่ามันตัดสินใจกันนานเกินไปเดี๋ยวมันจะเลยยาวไปสามทุ่มครับเราปิดร้านดีกว่าครับวันนี้เราก็ทำกำไรไปทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบห้า simoleon
Uh,
เอาละครับเราปิดร้านแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมา restock เนี่ยเราจะต้องทำให้ซิมเนี่ยสุขภาพดีก่อนโดยการทำกับข้าวซะชิบหายแล้ว กูยังไม่ได้เรียนอาหารไฟกูจะไหม้บ้านไว้เนี่ยกินอะไรง่ายๆก่อนแล้วกันเป็น Family Size นะครับเสิร์ฟให้เลบรอง
Ah,
ด้วย
Limka Cecil.
สองคนนี้เขาเป็นคนรักกันหรือยังวะ เขาเป็นคนรักกันหรือยังเขาเป็นคนรักกันแล้วถ้าเขาเป็นคนรักกันแล้วก็แสดงว่าสามารถใช้เตียงคู่ได้แล้วครับ แหมมันเป็นคนรักกันเร็วมากเลยครับ ผมก็ไม่คิดว่าแบบจะเร็วขนาดนั้นเลยไม่ได้สร้างเตียงคู่ อืม เดี๋ยวเตียงนอนเราจะยัดแบบเตียงคู่เข้าไปโดยการเอาถูกๆไปก่อน วันนี้เราได้กำไรมาเจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยเซโมเลออนไม่ใช่บาทตั้งอย่างนี้ดีกว่าเนาะตั้งงี้ไหมตั้งงี้ดีกว่า อย่างนี้ละกัน เพราะเดี๋ยวเดินครับโอ้ลกว่ะ อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ละกันอย่างนี้ละกันแล้ววางชั้นหนังสือไว้ตรงนี้มันดูโล่งไปปะเดี๋ยวค่อยตกแต่งเพิ่มไม่เป็นไรโอเคประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคละซึ่งเงินที่เราได้มาเนี่ยก็จะ ยังไม่เข้าบัญชีส่วนตัวเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นทุนร้านอยู่ซึ่งในการที่จะเอาเงินออกมาได้เนี่ยก็คือต้องกดตรงนี้นะแล้วก็กำหนดว่าจะเอาเอาออกมาเท่าไหร่ถ้าออกมาหมดเลยก็เป็นเก้าเจ็ดห้าได้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าห้าใช่ปะก็ยังไม่ต้องครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีค่าจ้างพนักงานแล้วก็ค่า restock อีกก็ถือว่า เป็นเงินที่อยู่ในทุนร้านไปนั่นเองนะกันนะตอนนี้โทโมยะ กำลังปิ้งขนมปังด้วยกระทะ คนหาอะไรปิ้งขนมปังด้วยกระทะแล้วก็มีจานโผล่ออกมาเฉยเลย โอเคไปกินข้าวให้อิ่มท้องก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป restock ของกันนั่นเองแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องพนักงานด้วยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เรา อยากจะได้เลยอันดับแรกก็คือคนคิดเงินครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสองคนนี้ยังคิดเงินช้าอยู่แต่ว่าในการโน้มน้าวลูกค้าเนี่ยสองคนนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับโอ้โห มึงไม่สนเรื่องธุรกิจกันเลยคือมึงจะปั๊มปั๊มกันอย่างเดียวเออาจูบเออาจูบว่าเป็นจูบว่าเป็นดูดโถเอ้ย
Queba
แล้วมึงกินข้าวเสร็จยังเนี่ยโทโมยะ
Hova, yips, yips.
ไปกินข้าวให้เรียบร้อยสิวะแล้วจานที่มึงถือเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่ดีก็หายไปเนี่ยครับเราสามารถ
Heater Goopay.
set for sale ให้แบบว่าเอามาขายได้ซึ่งเราสามารถเปิดร้านอาหารได้นั่นเองแต่ว่าผมยังไม่เปิดร้านอาหาร
Uh, yips.
เราจะเปิดร้านเสื้อผ้าก่อนอันดับแรกง่ายๆซึ่งเดี๋ยวอนาคตเราค่อยขยับธุรกิจไปเรื่อยๆตอนนี้ทั้งสองคนคนนี้คนนี้คนเดียวเดี๋ยวอยู่ในอารมณ์แบบว่า flirty ก็คือแบบกำลังมีความรักลันลาเราปล่อยให้สองคนนี้เขากินข้าวกันไปก่อนนะครับเร่ง speed หน่อยโว้ย
Yabahorn. Hospa.
ตอนนี้ก็กี่ทุ่มละสองทุ่มแล้วเนาะกินข้าวให้อิ่มซะเร็วๆอ๋อจานนี้วางตรงนี้ได้ด้วยเหรอครับ
Pango.
โอเคโทโมยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวแล้วตอนแรกแล้วตอนแรกจานหายไปไหนอ่ะมึงหยุดกินหยุดก่อนโอ้กินท้องแตกตาย อ๋อที่ผมกดคำสั่งให้มันมีกินคือเป็นจานที่สองเหรอวะเอาไม่รู้เรื่องกับเขาเลยกูอ่ะเอาไปทำความสะอาดเร็วเดี๋ยวเออเธอคนนี้ก็ควรจะเรียนทำอาหารไว้นะครับควรจะให้ผู้หญิงเป็น แม่บ้านแม่เรือน อ่า cooking cooking ไม่ใช่สิต้องเป็น learn learn open อ้าวชิบหายไอ้ตรงนี้มันไม่มีเรียนทำอาหารเหรอวะหรือว่ากูต้องซื้อวะเนี่ย purchase book ไหนดูซิว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง มาหัวข้อ skill นะครับ charisma charisma ไม่ใช่ cooking นี่แหละครับสิ่งที่เราจะซื้อนะ ก็ซื้อเล่มหนึ่ง มาก่อนนะครับแบบ basic แล้วก็ถึงเวลาต้องอ่านเดี๋ยวนี้ให้มองเบลอเป็นคนอ่านนะครับ ส่วนโมจิมานี่โมจิมานี่ก่อน มานี่เดินมาตรงนี้ เราจะต้อง restock ของครับนี่ครับ restock ใช้ทุนทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า simoleon นั่นเองกำไรเราก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขายทั้งหมดนะครับอย่างที่เราได้เซตกันไว้เราจะต้อง restock ทุกอย่างนะครับ restock ทุกอย่าง restock item restock item restock ทุกอย่าง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มแล้วเราไม่ควรจะนอนเกินเที่ยงคืนเดี๋ยวเราต้อง อ่ามาเปิดร้านอีกนะครับ โหนี่ restock นานมากอ่ะนานมากจะ restock อะไรนานขนาดนั้นเดี๋ยวเราเร่ง speed เป็นสามนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมตอนนี้เราอัดคลิปมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วอ้าว อีผู้หญิงนี่หลับเอาหลับไม่รอผัวเลยมึงเอา เอ้ยมึงอย่าเพิ่งนอนเด้ restock ให้เสร็จก่อนมึงนี่รีบร้อนจริงๆง่วงขนาดนั้นเลยเหรอปล่อยให้เมียนอนไปอีนั่นมันนอนไม่รอผัวมึงก็รู้อยู่ว่ามันเป็นคนยังไงดูเหมือนว่ากินโมจิเดี๋ยวค่อยนอนสิโว้อีกนิดเดียวก็ restock เสร็จแล้วทีนี้เราจะหาพนักงานกันครับควรจะหาไหมถ้าเกิดหาเราก็เสียทุนเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ เอ่อ เราได้กำไรเจ็ดร้อยสี่สิบห้า simoleon เงินทุนในร้านทั้งหมดก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อย simoleon เราอยากจะจ้างพนักงานจังเลยจ้างพนักงานสักคนไหมเราควรจะจ้างพนักงานหนึ่งคนนะครับเฮ้ยแต่จริงๆผมว่ามันยังไม่จำเป็นเพราะว่าของเราก็ไม่ได้ขายหมดอะไรขนาดนั้นนะครับ เรายังไม่ต้องรีบร้อนนะ เอาว่า restock ไว้ก่อนแล้วก็ ไปนอนซะอยากนอนก็ไปนอนหน่อยฮะไป แล้วคนที่จะตื่นก่อนคนแรกก็คืออีมองเบลอปล่อยเขานอนไปครับ หลับฝันดีนะตัวเอง มองเบลอตื่นแล้วจ้าสิ่งแรกที่มองเบลอควรทำเลยก็คือทำความสะอาดทำความสะอาดให้หมดเลยเฮ้ยเออว่ะ รู้สึกว่า <laughs> ในคลิป part สองเนี่ยมีคนท้วงผมว่าพี่คิวมึงลืมสร้างอ่างล้างน้ำเอ้ยอ่างล้างจานล้างน้ำเลยล่ะครับขอโทษครับเดี๋ยวสร้างให้เดี๋ยวนี้แหละครับ ก็เลยไม่มีที่ล้างจานเลยครับ sink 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 ถูกๆแล้วกันไม่ต้องแพงมาก ร้อยยี่สิบห้าอันนี้เท่าไหร่อ่ะร้อยหกสิบห้าเออใช้นี้ก็ได้ ต้องเรื่องมาก เดี๋ยวเราให้มองเบลอจัดการเรื่องงานบ้านงานเรือนไปนะครับเมื่ออ้าวมึงไปไหนอ่ะ อ้าว โอ้โหเอาแล้วจงจานอะไรมึงทิ้งได้หมดเลยนะเฮ้ย อ๋อ เพิ่งรู้ว่าเดอะซิมมึงสมจริงขนาดนี้ เขี่ยอาหารทิ้งด้วย โอ้โห นี่ถือว่าเป็นการพัฒนาจากภาคสามมาเยอะมากๆนะครับถึงขั้นเขี่ยอาหารทิ้งกูนี่ตื่นเต้นเลย ตั้งขยะไว้ตรงนี้ละกันแม่ก็บอกสิว่าอยากได้ถังขยะมึงพูดเป็นไหมมองเบลอ อะไรเนี่ยปวดขี้ก็ไปขี้ดิครับท่าเดินเป็นตุ๊ดเลยมึงเอาตุ๊ดเขายังเดินสวยกว่านี้เลยดูมึงเดินท่าโคตรทุเรศ เออเออเอออย่าข้าศึกบุก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราให้มองเบลอนี่มึงทำกินเดี่ยวหรือทำอะไรวะเนี่ยมันทำกินเดี่ยวหรือเสิร์ฟวะ เดี๋ยวดูก่อน เอาเอาเอา
Fibna.
แล้วมึงไม่ทำแบบเสิร์ฟเรา เอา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 มัวซวยหมดเอาไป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 ทำสลัดกินเองคนเดียวกินใครกินมันแล้วตอนนี้ตอนนี้เก้าโมงอยู่ครับยังไม่ต้องรีบเปิดร้านก็ได้ เดี๋ยวให้มองเบลอเขากินข้าวไป เอ้ย โมจิมึงยืนเอออะไรมึงก็ทำอาหารสิเอา เออ แปลกไว้บ้านนี้ คนบ้านนี้แม่งแปลกชอบยืนเออเป็นไรมากปะ ทำอาหารไป มองเบอร์ขนมปังชิ้นหนึ่งมึงกินเป็นชาติเลยรีบๆกินเฮ้ยเดี๋ยวเปิดร้านโอ้โหเคี้ยวตุบตับมีหน้าถึงอ้วนแต่นมก็ใช้ได้นะเนี่ยไม่เหมือนเด็กไทยเด็กไทยพุงนำนมนะเธอนี่หุ่นเซ็กซี่ใช้ได้ละโทโมยะทำสลัดกินไปนะเช้านี้เลอบลองมึง กินเร็วๆสิโว้ย
Torkachusen?
อย่ามัวแต่คุยกันสิบโมงก็ยังไม่ได้เปิดร้านว่าวันนี้เปิดร้านเที่ยงเชื่อกูดิ ไปทำความสะอาดแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมมา เปิดร้านนะจ๊ะนั่งคีย์ให้เรียบร้อย ไปตอนนี้สมองแล่นแล้วนะครับ ปิ๊งปิ๊งปังปังหมายถึงสมองแล่นนั่นเอง เอาเอานั่งเอ๋ออีกแล้วเอา อะไร กินข้าวมันต้องใช้ความคิดขนาดนั้นเลยเหรอมึงนี่สมองสั่งการช้านะเนี่ย เออมีลูกค้ามาอย่างมึงไปอาบน้ำ โอ้ย ถ้ามึงจะจุ๊บกันมึงก็เข้าไปจุ๊บข้างในจะมาจุ๊บกันอะไรหน้าร้าน เปลี่ยนเสื้อผ้ามึงเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย นั่นแหละ ลูกค้ามาแล้วเตรียมต้อนรับลูกค้า Greet customer ลูกค้าคนที่สองมาแล้ว เดี๋ยวเลอบลองต้อนรับคนนี้นะ
Jessene Klonkas Rabat.
เออไม่ทราบว่ามีตุ๊กตายางขายไหมครับไม่มีหรอกคุณแหมร้านผมขายเสื้อผ้าไม่มีเหรอโกหกหรือเปล่าให้ผมดูใต้เตียงได้ไหมคนอาจจะซ่อนไว้ตรงนั้นอ่ะหน้าตาพี่แกเข้มเฮ้ยมึงกดอะไรเสื้อร้านกูวะเฮ้ยหน้าตามดูอ้าวแหมลูกค้าประจำครับดูเหมือนจะติดใจมาอีกแล้วครับเธอคนนี้ต้อนรับเสร็จแล้วใช่ไหมต้อนรับเสร็จแล้วมึงมาคุยกับลูกค้าคนนี้ด้วยอ่าต้อนรับลูกค้าคนใหม่ยังอ่า เราต้องขยันพูดกับลูกค้านะครับเพื่อเป็นการโน้มน้าวให้ลูกค้าซื้อนั่นเอง เอ้ยมึงก็เข้ามาคุยในร้านจะยืนคุยกันหน้าร้านทำไมนี่พี่หนวดจีบมึงเหรอเนี่ยเอ้ยไม่ต้องคุยเยอะ มาต้อนรับลูกค้าใหม่ต้อนรับลูกค้าทีโว้ยเลิกคุยกันเรื่องไร้สาระทำธุรกิจอยากรวยไหมอยากรวยก็ต้องทำขายขายของ อ่าต้อนรับลูกค้าพี่หนวดก่อนสรุปมึงจะมาคุยหรือจะมาซื้อของร้านกูไม่ได้มีไว้ยืนคุยเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับตอนนี้เราเปิดร้านเสื้อผ้าไปก่อนซึ่งอนาคตเนี่ยผมอยากทำร้านอาหารมากบอกเลยก็อยากทำ ตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอ่ารับพนักงานเพิ่มนะครับ
Brongi? D Z Bodna.
เรา แค่สองผัวเมียก็พอแล้วเดี๋ยวดูเรื่อง perk ซิ perk ที่ผมอยากได้เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับเราจะ up สิ่งนี้นั่นก็คือการคิดเงินเร็วนั่นเองนะเราจะต้อง up อันนี้เป็นอันดับแรกซึ่งเป้าหมายของเราก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ point เราจะ up ให้กินโมจิอย่างเดียวให้กินโมจิเป็นคนคิดเงินซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอา perk มาซื้อของรางวัลพวกนี้ครับของที่เป็นแบบว่าเหมือน รางวัลร้านอะถ้าเราเอามาวางในร้านปุ๊บคนก็จะสนใจมากขึ้นและลูกค้าก็จะมาซื้อของเรามากขึ้นนั่นเองเนี่ยพวกป้ายพวกนี้ของตกแต่งร้านต่างๆนานาเนี่ยเป็นความหมายหมายความว่าร้านเราเนี่ยได้รับความนิยมนะลูกค้าก็จะที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วก็เข้ามาซื้อนั่นเองนี่ครับ skill พวกนี้เนี่ยครับ skill พวกนี้ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อของเราเร็วขึ้นซึ่งมันแพงมาก perk นี้ตั้ง สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรขนาดนั้นเราเน้นคิดเงินเร็วก่อนก็ได้ถึงลูกค้าจะซื้อของช้าก็ต้องคิดเงินเร็วเป็นอันดับแรกนะครับเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ perk ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตอนนี้เราก็กดเร่ง speed นะครับ ทำให้ลูกค้าตัดสินใจเร็วๆสักที เร็วสำหรับเราแต่มันอาจจะนานสำหรับซิมที่คุยอยู่ข้างในจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้อโว้ย เริ่มแรกเนี่ยทุกคนก็อาจจะเห็นว่าการขายของเนี่ยมันจะดูแบบว่าช้าๆเอื่อยๆนะครับ แต่พออนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี perk เยอะๆเนี่ย เราก็ up skill นู่นนี่นั่น การขายก็จะลื่นไหลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากให้ perk up เนี่ยเราก็ต้องคุยนะครับ โดยการแบบว่าเนี่ยคลิกอะไรก็ได้ที่มันมีเครื่องหมายเป็นเครื่องคิดเงินเนี่ยก็ปล่อยให้เขาคุยกันไป มีใครคิดจะซื้อของกูบ้างไหม มึงมายืนชุมนุมอะไรในร้านกู ร้านกูไม่ใช่คาเฟ่ตลกนะเว้ย มายืนหัวลงหัวล้อกัน อีนี่เมื่อวานมึงซื้อไปแล้วมึงซื้อไปอีกตัวเลย กูจำได้ว่ามึงซื้อตัวนี้ไปหรือเปล่าตอนแรก หรือว่ามันซื้อน้ำหอมมาผมจำไม่ได้ เฮ้ยมีคนซื้อแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งคุย คิดเงินก่อน คิดเงินอันดับแรก เราจะต้องให้ความสำคัญกับคนที่ซื้อแล้ว ตอบลูกค้าค่อยทีหลัง คิดเงินผ่านแบบว่าส่งสายตาปิ๊งปิ๊งข้ามหัวลูกค้าคนอื่นเลยมึง <laughs> มีใครที่ตัดสินใจซื้ออีกไหม อ่ะ คนที่สองแล้ว แต่เราให้โทโมยะเป็นคนคิดเงินนะครับ เฮ้ยหรือว่าเอาให้ผู้หญิงช่วยคิดไหมใช้โทโมยะคิดเงินทำบ่อยๆจะได้ชิน อ่า สต็อกเราของออกไปแล้วนะครับ คิดเงินลูกค้าคนนี้ คิดเงินสิโทโมยะ คิดเงิน อ้าวมันยืนเอ๋ออะไรเฮ้ย
Oh, Chorg.
โอเค คิดเงินแล้วนะครับ
Nurkska Shirar.
ลูกค้าก็ไปแล้ว อ่ะผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่แทน
Gane.
ทำหน้าที่แทนก่อน เลิกคุยและคิดเงิน เร็วๆ
Dag, Yemful
แน่นะครับ
Blahunafa.
ไหนดูซิวันนี้เราทำกำไรได้สองร้อยสิบเก้าซิมเลยออน ของที่ขายออกไปได้ก็คือหนึ่งชิ้น ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ โอเค โทโมยะคิดเงินเสร็จแล้วก็ต้อนรับลูกค้าคนใหม่เลย ต้อนรับลูกค้า เอ๊สวัสดีครับ รับอะไรไหมครับ แน่อ้าว คิดเงินเสร็จยัง โทโมยะคิดเงินลูกค้าคนนี้เร็ว โทโมยะก็คิดเงินลุงแว่นคนนี้แล้วนะครับ หายห่วง นี่ทำความสะอาดด้วยเป็นไงโหเจ๋งไม่ต้องสั่งก็ทำได้ ทีนี้เราก็ต้องพูดโน้มน้าวครับ อ้าว คนนี้ตัดสินใจซื้อแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่มึงจะพูดโน้มน้าวอ่ะมึงต้องคิดตังก่อนอันดับแรก จะปล่อยให้เขารอนานไม่ได้นะ ลูกค้าคนใหม่มาแล้ว โอ้โห คิดเงินไม่ทันเลยว่ะ ต้อนรับลูกค้าไม่ทันเลย ยืนไปก่อนนะ ขอคิดเงินแป๊บ ลูกค้าเยอะก็เงี้ย รวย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 เฮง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 อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะ ถ้าเกิดว่าเราได้แบบว่าพวก trophy พวกเนี้ย พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกียรติบัตรเหรอเขาเรียกว่าของรางวัลที่ได้จากการค้าอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราลาวางในร้านไว้แล้วคนเข้าเยอะๆเนี่ย เราสามารถตั้งราคาให้มันแพงขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ เพราะว่าร้านเราแบบน่าเชื่อถือของคุณภาพอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆ โดยการเริ่มจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนั่นเอง โทโมยะ มึงอย่าเพิ่งดูทีวี คิดเงินลูกค้าคนนี้ยังไง เอ้ย คนนี้มึงยังคิดไม่เสร็จอีกเหรอวะ แล้วทำไมยังคิดเงินลูกค้าคนนี้ไม่เสร็จ อ่ะ ไปต้อนรับลูกค้าคนอื่น ไป ลุงคนนี้มึง ทำไม ไม่จ่ายตังค์เหรอ
Shribna. Huh?
จ่ายเร็วๆสิโว้ย
Choosing. Umga. Zisamba.
โอ้โหเดินแลดมาเลยครับเดินแลดมาแต่ไกลสนใจเสื้อผ้าพี่น้องฮัลโหลเขาก็ดูน้ำหงน้ำหอมเสื้อผงเสื้อผ้านะครับคิดเงินช้ามากโทโมยะ ตอนนี้ perk เราสามร้อยห้าสิบห้าแล้วนะครับเป้าหมายของเราก็คือสี่ร้อยห้าสิบในการทำให้คิดเงินเร็วขึ้นนั่นเองค่อยๆขายของไปเรียบร้อยไหม ซื้อยัง
Levar Samzo
โอเค item เราขายทั้งหมดสามชิ้นแล้วนะครับโอ้โหมึงเหมาหรือไงเนี่ยดูลุงคนนี้มันซื้อของอีกแล้วครับดูครับ เลิกคุยมึงไปคิดเงินลุงคนนี้ก่อนลุงคนนี้แม่งเหมาไปคิดเร็วๆเลิกคุยมองเบลอ บังคับซิมไม่ได้อย่างใจเลย
Pro Luskirga.
อ้าวแล้วทำไมมันคิดเงินไม่เสร็จหรืออะไรวะเนี่ยอ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้าว
Tom Rosanohoy.
อะไรอ่ะ ทำไมทำไมมันคิดเงินไม่เสร็จวะ โอเคคิดเสร็จแล้วขายของได้สี่ชิ้นแล้ว เลบรองผมนี่งงกับเดอะซิมมากอ้าว
Tom Rosanohoy.
อ้าวทำไมมันคิดเงินไม่เสร็จคิดเงินพลาดอะไรอย่างงี้หรอ อะไรของมันวะเลบรองกลับเป็นคนที่คิดเงินแล้วแบบว่าเสร็จเลย ผมว่ามันคิดเงินพลาดหรือเปล่าวะนี่ผมกำลังสงสัยไอคนนี้คิดไม่ได้วะครับ ผมว่าโมจิมีปัญหาโมจิมีปัญหาแล้วคิดเงินไม่ได้เราจะต้องให้เลบรอง เลบรองมึงจะทำอาหารอะไรตอนนี้โอ้ลูกค้าเต็มร้านมานั่งทำอาหารตายตายมึงตายออกไปคิดเงินได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคอยดูโทโมยะนะครับมันคิดเงินแล้วมันพลาดหรือเปล่า
Ah, Smith.
คิดเงินเร็วๆมันมีปัญหาอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย
Dibawis. Rapasa Maslima.
โอเคขายของออกแล้วนะครับ หกชิ้นวันนี้ขายได้หกชิ้น
Kumba.
ขายได้มากกว่าเมื่อวานวันนี้เราเปิดร้านยาวถึงสามทุ่มสี่ทุ่มมาเอ้าเอ้า เอ้าอะไรของมันวะ คิดเงินให้เสร็จเร็ว โมยะปวดขี้ใช่ไหมหรือว่าถ้าอารมณ์ไม่ดีมันก็คิดเงินไม่ได้อะไรประมาณนั้นปะมึงอย่าเพิ่งนอนสิเฮ้ยไปขี้ให้เรียบร้อยก่อนวุ่นวายมากเนี่ยเอ้าอะไรอะทำไมมันคิดเงินไม่เสร็จวะสรุปยังไง ปิดร้านแม่งเลย วันนี้เราทำกำไรได้แปดร้อยหกสิบสี่ ปิดร้านให้หมด หิวข้าวมากใช่ไหมไปทำอาหารต่อไม่ไม่มึง clean มึง clean นะแล้วมึงอ่า cook แบบอย่างเงี้ยทำเสิร์ฟเลย Family Size โอเคกูรู้ว่ามึงหิวแต่มึงนั่งรอตรงนี้ก่อนนะควรจะ restock ไหม restock นี่ผมงงมากมันคิดเงินกันแบบ อะไรกันไม่รู้มา restock ของก่อนนะครับระหว่างมึงว่างๆมึงไปลุกไป restock ของเลยแล้วปล่อยให้เมียมึงทำกับข้าวซะไหนมาดู perk เราสิ perk เราห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วครับ เราก็จะให้ ผมว่านะคนที่จะต้อนรับลูกค้านะปล่อยเป็นหน้าที่กินโมจิไปเหอะแล้วเราก็ให้เลอบลองเนี่ยเป็นคนคิดเงินดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเลอบลองจะคิดเงินได้ดีกว่านะครับจากที่ สังเกตมาสี่ร้อยห้าสิบหรือว่าเราจะเก็บยิงยาวไป หนึ่งพันสี่ร้อย เลยดีวะดีปะ จะได้คิดเงินได้เร็วขึ้นไม่อะเราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะซื้อแล้วครับก็น่าจะคิดเงินเร็วขึ้นตอนนี้เป็นมองเบลอนะครับที่คิดเงินได้เร็วขึ้น แล้วก็ดูเหมือนจะทำอาหารเซียนอยู่เหมือนกันนะ หิวข้าวแล้วใช่ไหมแดกครับแดกโอเคสำหรับวันนี้ก็วุ่นวายกันมามากแล้วนะครับในการเปิดร้านนะโอ้โหไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับในการทำธุรกิจร้านเล็กๆแบบนี้นี่ขนาดร้านเล็กๆแค่นี้นะยังวุ่นวายเลยวุ่นวายอย่างหนึ่งก็คือพวกมึงคิดเงินอะไรกันไม่รู้คิดคิดหยุดหยุดใครรู้ถึงปัญหานี้นะครับใครรู้วิธีแก้ไขก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับสอน xcrosz เล่นหน่อย xcrosz เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นหรอกนะฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมาแต่จริงๆแล้วฟอร์มเฟี้ยวแต่เจียวเล็กน้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับผม